สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเดินทางคือเก่าครับ มื้อนี้มาบ้านแม่ใบ นะครับผมพามารับชมน้ำกัน งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดที่ผ่านมาแม่ใบย้ำไว้เลย ถ้าไม่เข้าไม่ต้องมาหาแม่ใบแม่ใบว่า นะครับท่านผู้ชมโอ้แต่ว่ากับฟันแม่น
มาอีกแล้ว
นะครับ นึกว่าจะบ่ได้มานะครับ แม่เพิ่นว่า หกสี่เด้อ นะครับ
บางทีหกสองถือซ้ำนั่นเนาะ
ถ้าบ่เขาบ่ต้องมาหาแม่ อ้าวมาสี่หกนะแม่เอาสวัสดีครับแม่ใบ
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่
อ่า
จ้าสวั
ะ
แม่ครับมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเด้อแม่เด้อสาธุครับแม่
สดี จ้า สาธุสาธุ
พอได้ซื้อ
วันสิมาถือหลายๆเด้อผู้ใดก็ได้
นั่น
ได้
<laughs>
ซื้อน้อยๆซื้อเป็น้บาท
โอ แม่นอยู่เนาะแม่เนาะ
จักแล้วบ่คือว่ามันสิแม่นไม่เฮาย่ำบาไปเฮียนเขาเนาะ
อ่า อ่า
จ้ะ
รอบฝัน บ่ได้ไปบัดนี้ไปเลยวางสิแม่
อืม
อืม
แม่ยังจำบ่ได้อยู่ว่าไปเฮียนเขา
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดกับแม่ที่ไป
หกสี่
บ้านเลขที่เพิ่นหกสี่
แม่นมันก็มาออกแต่สี่หกตัวเก่า
อืม เนาะออกสี่หกเนาะแม่
เขาก็ฝันมาแต่เฮียนหลังเก่าเนาะ
อืมใช่ละไอ้ใบงวดที่แล้วอ้าว
แต่แม่หลังเก่าคักแน่จ้า
ท่านผู้ชมนี่
นั่นฝันว่าได้กินกล้วยไปซื้อลอตเตอรี่มาเนาะ
อ่า อืม
บ่คิดว่าสิมา
ตัวเน้นเลยเนาะแม่แม่
โอ้ยกินกล้วยกินผู้เดียวกินจนอิ่มตั้งแต่มันเรียกเขา
แม่ใบ หกสี่เลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยอยากหัว
<laughs> จังว่า ฝันว่าได้กินกล้วยได้กินสุวีเนาะแม่
แม่น
อืม
ตั้งแต่อันซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยงแหม
ครับ อ
แต่ปานืนั้นยังบ่กล้าซื้ออยู่เพราะว่าดวงเฮาบ่มีเนาะ
ม อืม เห็นว่าแม่
ซื้อสี่สิบห้าสิบบาท
เพิ่นก็อยากให้แม่ให้อยู่เห็นบ่แม่ว่าถ้าบ่เข้าบ่ต้องมาหาแม่เด้อแม่เพิ่นบอกบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม
ถ้าเข้าจังมาถ้าบ่เข้าบ่ต้องมาโอ้เพิ่นก็
เกือบไปเลยมา
เพิ่นก็อยากให้มาอยู่ตัวนี่ท่านผู้ชมนี่ หกสี่เลยแม่เพิ่นว่าเน้นถ้าเน้นคือคู่เดียว
แม่น
บ้านเลขที่ของแม่ใบหกสอง
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นหกหกสี่บ่แม่
แม่น
อืมแม่เพิ่นว่าบ่เป็นหกสามเป็นหกสี่
รอบนั้นบ่เป็นหกสามสิเป็นหกสี่ยายว่ามันเลยออกสี่หกเนาะ
อืม อืม
รอบนี้เลยไปไปเฮียนเขาเจ้า
อืม อ่า
ก็เลยมั่นใจขึ้นว่าว่าหกสี่กับสี่หกเด้อไปเฮียนเขาคักกว่านี้ว่า
ครับผม
อันนี้
อืม เอาฝัน
เลยไปซื้อห้าสิบบาท
ฝันไปแม่
เป็นบาท
ฝันไป
โอ้ยเจ้าฝันหยังดอกจำก็บ่ได้คืนนี่ฝันอยู่ด้วยแต่ว่าจำบ่ได้เขายกป้ายไหม
อ่า อ่า อืม ยกป้ายเลยบ่
ยกป้าย
อืม
อืม
แต่ว่ามันคือจำบ่ได้คันจำบ่ได้บ่แม่นดอก
เอาบ่เนี่ยได้แม่ อืม
เมื่อเมื่อจังมื้ออื่นเรียกสิออกเนาะยังมาฝัน
อืม ครับ
ฝันฝันก็บ่ซื้อเด้เพราะว่าเฮาว่าซื้อมาแล้วมันสิเข้าอยู่ดอกฝันว่าพุ่นน่ะผู้หญิงอยู่เทิงๆพุ่น
อืม อืม
มีผู้ชายมีหญิงสองคนเนาะ
ครับ
อยู่เทิงๆพุ่น จังไดลองลองลองลงมาตึกลงมาทางใต้พี่เนาะมีหญิงสองคนผู้ชายบ่ลงมาแหม
อืม อืม
อืม
ลงมาแต่มิ่งคู่หนึ่ง
ไม่ยิ่ง
จ้ะ
อืม
มันตีสี่สองเฉย
บ่ได้ตีซีซีติ
คิดว่าตีสี่สี่
อืม
โอ้เนาะ
แม่นตีได้อยู่แต่ว่าเราบ่ไปซื้ออีกสินะความ
ค่ะ
อ่า
จ้ะ
หมายเราก็ซื้อซ้ำนั่นเอ้า อยากให้เขาอยู่แต่ว่าเราบ่มีดวงเนาะ
อืม
ความหมายเพิ่นมาย้ำแล้วว่าคือลงมาลงมาลงมาจึกลงมาจั่งซี้แหม
จ้ะแม่ ซ้ำเน้นล่างให้เนาะ
มีสองคนเอาตีสองสี่
ค่ะ
อืม
บ่ได้ตีสี่สี่เด้บ่คิด
ครับอืม
บ่คิดว่ามันสิมาตัวนี้
อ่า
สองสี่สูซื้อรถมีสองคน
อืม พันผู้หญิงตกลงมังลางไอ้
แม่น
งวดที่แล้วเนาะแม่
แม่น
งวดที่แล้วโอ้เพิ่นมาย้ำให้ตัวนั้น
อืม นั่นล่ะบ่ซื้อ
ผู้หญิงคันคันตีกับสี่สองสี่สี่เท่านั้นแหล้วผู้หญิงสองคนเนาะผู้หญิงน้ำสี่เนาะแม่เนาะ
ก็นั่นล่ะ มีผู้ชายนำเด้
อืม
ผู้ชายบ่ลงบัดนี้
อืม
จ้ะ
ผู้ชายบ่ลงมามามีคู่หนึ่งลงมา
ครับ อืม
ว่าเฮาเว้าความฝันแล้วเนาะสู่กุลฝันสิล่ะผู้ผัวเลยว่าว่าไงเลยบอกว่าข้อยก็ฝันคือกันพะนะ
อืม อืม
แต่ว่าสิซื้อสี่หกตัวเดียวแล้วว่า
พ่อพ่อใหญ่ติ
อืม
อ
อืม
ื
เอาสี่หกก็ถือกับเลขข่อยตัวก็เลยวางสี่ซะแม่
ม เออ อืม
แล้วไปเฮ็ดงานแล้วแล้วโทรมาซื้อก็เลยว่าเช็คมันแล้วไปเฮ็ดม่านบัดน้องแซมมัน
อืม อืม
แล้วว่าเขาเช็คแล้ว
โอ้
บ่ได้หรอก
แล้วได้จังไดงวดที่แล้วซีซีพ่อใหญ่แล้วก็ได้แล้วก็มักซีเอ้ยสี่หกแล้วมักจังไดแล้วคือว่าสี่หก
นะ สี่หกตัวมีมีแม่ยิ่งผู้หนึ่งมาหาเราอั่นบ่
แล้วว่าอืม
เออมีตีเป็นสี่เราตีเราเป็นห้าโอนเราตีเราเป็นหกเด้
อืม อ่า
จ้ะ
ว่าเฒ่าแล้วว่าตีเป็นเก้า
อืม อืม
จ้ะ
เราตีเป็นหก
อืม
บ่ออกที่หกก็ออกหกก็หกที่เออคันไม่ออกตีพอได้อยู่ก็เลยบอกสิบอกกับเรานะ
อืม ตรงกันกับ
จ้ะ
เราว่า
เลขแม่พอดีแม่ว่า
แม่น
อืม
เอ้ามาฝันเข้ากันเด้คันจังคนพระเจ้ามีเงินเนาะ
เออ
จ้ะ
พระเจ้าสิซื้อคือว่านั่นล่ะ
อืมเอางวดนี้ว่าจังไดแม่
โอ้ยงวดนี้มัน
มักตัวใดอืม เอาให้เอฟ
นั่นมันเป็นแบบว่าจั่งซี้แหมคือเฮาไปนาเกี่ยวข้าวเด้
ซี เพิ่นฟังก่อน ครับอืม
อืม
เกี่ยวข้าวปลามันเป็นห้องเป็นห้อง
อืม
ไปไปสอนเอาหวิงไปสอนปลาแล้วมันเป็นหยังมีแต่ปลาตาย
อืม
บัดนี้
อืม
อืม
แล้วยายก็บ่บ่ทันคักใจคือตู่ไปเฮียนเขาดอก
อ่า
รอบนี้นะ
จังมาย้ำให้ใกล้ๆเดี๋ยวมาหาแม่อีกที่นึงเออ
เนาะ
ค่ะ
นะเอ้าจับขึ้นมาตัวใดมีแต่ปลาดุกเด้จับขึ้นมาบ่ได้รวยขึ้นมาจังซี่มันเป็นปลาตายไหมเอ้า
เออ อืม
จ้ะ
ไม่เป็นจั่งซั้น
หลายบ่ป่าแม่
หลายเป็นปลาดุกเด้
อืม เป็นปลาดุก
ค่ะ
อืมปลาอื่นบ่มีมีแต่ปลาดุกแต่ว่าตาย
อืม อืม
แต่ว่ายายบ่แน่ใจคือจังอั่นไปบ้านเขาเลยว่าหันไปบ้านหกสี่นั่นบ่
อืม อืม
ไปไปเฮียนเขาเลยแต่ไปเฮียนหลังเก่า
ค่ะ
ครับ
เก่า บ้านเฮียนหลังนี้เก่าคัก
แล้วแม่แล้วแม่
อืม
ว่าหันเนาะ
คิดว่าเป็นตัวใดล่ะบัดนี้ปลาตายนี่
ปลาตายมีแต่แปดศูนย์เด้อคันแม่นยายตีเด้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม
โอ
เจ็ดศูนย์แปด้
คันตีได้
ค่ะ
ศูนย์
เด้นี่
ค่ะ
อืม
อืมคันตีได้
อืม
อืม
ครับ
เพราะว่ามันตายแหม
อืม
ค่ะ
เขาก็เต็มเหลืองๆแต่เราไปงุ้มหม้องใด
อืม
ดึงขึ้นมาเด้ปลาดึงขึ้นมาแล้วรวยขึ้นมาแล้วมันเป็นปลาตายแหมเอ้าปลา
อืม
จ้ะ
คือตายอย่างนี้
จับได้ขึ้นมาพร้อมมั้แม่
แม่นตายพร้อม
อืม อืม
มันเป็นปลาตายปลาบ่ดิ้นแหมบ่ได้ปักบ่ได้หยังมือเฮาแหมแต่ว่ามันเป็นปลาตาย
ป่าบดิน อืม อืม อืม
อันมันตีมันตีซ้ำนั่นล่ะ
ตีกับตีกับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
แม่น
อ่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวจัง วันที่
มันก็บ้านไกลเนาะจ้ะ
อ่าแม่
ความหมายว่า
เดี๋ยว วันที่สามสิบเอ็ดเดี๋ยวจึงจะหามาหาแม่อีกที่หนึ่ง
แม่นคืออยู่
เนาะ เออหาไม่ย่ำ
คือวังหวนมาหันกันมานี่ได้ได้ซื่อๆแม่นที่ตีเอาหั่นล่ะ
ได้ซีซีพร้อมมันบ่ เออ ครับ
ก็หมายแต่ว่าเฮ็ดตีได้สองทีเนาะ
อืม
ไม่ได้ตีซี่
เอ้ยขันมันมันผมผมก็จะตีขึ้นแม่ล่ะ
นั่นล่ะ
ขันผู้หญิงสองคน
เนาะ
ลงมาข้างล่างผมก็จะ
ผู้ชายบ่ลงมานำ
เอออืม
มีผู้ชายผู้หนึ่งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงสินะ
ครับ
ลงมาลงมาลงมาจึกลงมาโลด
โอ้
เอาสองสี่ค่ะ
เออ
คักจนตัววันนี้
ยาสั่นก็จะได้ทั้งหกสี่สี่หกทั้งสี่สี่เนาะ
บ่คิดว่ามันสิมา
เออ
สี่
แม่นค่ะ
เอา
สี่เนาะ
แม่เพราะว่ามันมาจะมาเบิ่นดูแท้เนาะ
เดี๋ยว ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบ้าเท่าจะเขียนให้อันนี้งวดที่แล้วแม่ใบแม่เพิ่นเน้นให้เลยเพิ่นว่าถ้าบ่ออกบ่ต้องมาออกถ้าถือจังมาเด้อเพิ่นว่าเอา
บ่มักเด้นี่
เออ
ยายสิบ่มักเลยเดือนบ่ให้เน้นแหม่
อันนี้ ฝันเห็นกล้วยเนาะแม่เนาะอืม
บ่บ่มัก คือคิดว่าแต่ว่าเฮาซื้อลอตเตอรี่มามันบ่ออกล้างว่านั่นเนาะ
ครับ อ่า
อืม
เอาท่านผู้ชม
เมื่อไปหวานยังก็ยังไปเอาอีกอยู่สี่หกหกสี่
อืม
บ่แม่
อืม
เอาลอตเตอรี่ไว้หลายใบค่ะ
ความมัก อันหกสี่ก็สี่ใบสี่หกก็สี่
สี่หกอีกบ่แม่ อืมผันไปบน
มาหัน
ค่ะ
ก็มัก
คันออกล่างก็ได้หลายใบเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผมงวดนี้เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
น่ะตีได้ซ้ำนี่ล่ะ
อ่าท่านผู้ชม <coughs> นะครับแม่เพิ่นว่าฝันไปหน้าเขาเลี้ยงอารามเต็มหน้าแม่เพิ่นว่าเนาะครับในคลองในคลองคลองหน้าบ่แม่
มันเป็นคลองคือรถไถเฮารถไถไปจังซี่นะ
อ่า คลองน้ำหน้าคลองคือรถไถแม่เพิ่นว่ามีแต่ป่าป่ามีแต่ป่าดุก
มีแต่ปลามันเป็นปลาดุกบัดนี้
หังป่ามันหังป่ามันหังบ่มีชีวิตท่านผู้ชม
ปลาตาย
ป่าเสียชีวิต
<laughs> ป่าตายบ่มีป่าเป็น
กำขึ้นมาบัดได้รวยขึ้นมาโลดแม่
บ่มีป่าเป็นมันบ่แม่
เออเป็นก็ปลาต้มป่นนี่
<laughs>
บ่ดินบ่หยังเอ้า
เออ
เป็นแต่ปลาตายที่ตีหยังก็ว่าซั่นล่ะเนาะ
อ่า ครับ
เพิ่นบอกบ่ได้ฟังหรอกว่า
แม่เพิ่นก็เลยตีเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เท่านั้น
ตีซ้ำนี่ล่ะเนาะแต่ว่าพุ่นละใกล้มือพุ่นละโอ้ยมาหันกันมาเนาะ
ท่านผู้ชม เอาฝ้าวหาไว้พี่น้องฝ้าวจองลอตเตอรี่
ตีตีสองสี่ซื่อดอก
นะครับไปตรงกับ
สองสี่สี่สอง
ไปตรงกับเลขดัง
อืมฮะ
ค่ะ
ดังเลยดินี่
ดังมาใส่บัดนี้
เออ เลข
เด็กไผล่ะคือวางกัน
เลขอืมไปตรงกับเลขดังนี่แม่
ตีซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ตีซ้ำนี่
แม่น
อ่า
ปลาตายเนาะ
อ่า
มันเป็นปลาดุกไม่ใช่ตีแปดศูนย์แล้วส่วนมากตีเจ็ดศูนย์เฮาตีใส่ซื่อ
ครับผม อืม นี่งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมาตัวเน้นพร้อมท่านผู้ชมฝุ่นนะแม่เพิ่นเห็นว่าให้ขีดเส้นใต้พร้อมหกสี่มาสี่หกนะครับผมแม่ใบนะครับท่านผู้ชมโอ้แม่นอยู่นะแม่แม่
คันบ่คันบ่ออกยังมาเด้อก็ยังว่าอยู่ยังมาเนาะ
<laughs> จะแม่ จะมามันให้ให้ออกจังได้มา
นั่นแหละ อย่าคันบ่ออกอย่ามาเด้อหลายๆงวดจังมาว่าสิว่า
อ่า อ่าแม่เพิ่นเว้าเลยคุยกับแม่เพิ่นว่าให้พักกันบ่ออกนี่พูดละห่างสองสามงวดเพิ่นว่างวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาผันจังเพิ่นอยากให้โชคผันออกอีหลีหกสี่นี่สี่หกนี่ก็ได้
แม่น บ่คิดว่ามันสิมาจักแป
ครับ
จ้ะ
ก็สิมักแฮงไปเรือนเขา
อืม อืม
รอบนั้นเราบ่ได้ไปเนาะ
ครับผม
แล้วว่ามันบ่ออกหกสามคันออกสิออกหกสี่มันเลยมาออกสี่หกเนาะ
อืม อืม แม่ว่าอยู่
บ่คิดว่ามันสิมาสี่หกตัวเก่า
ครับอืม
มันก็เป็นบ้านหลังเก่าเก่าคัก
อืม อืมแม่ว่าหกสามบ่ออกถ้าออกคือหกสี่แม่เพิ่นว่าเลยถ้าเลขออกคือออกหกสี่เพิ่นว่าอืมเอา
วันนี้เลยไปอันนี้เลยมักคักไปเรือนเขา
อืม ครับ อืม
ไปเรือนบ้านเลขที่หกสี่สูหั่นน่ะ
อืมเดี๋ยวนะแม่เนาะใกล้ๆวันที่สามสิบสามเอ็ดจังมาหาแม่เพิ่นหาเพิ่นหาย่ำได้อีกพี่น้อง
แม่น แม่นอาเทีย
เลขแม่ใบบ่หลายตัวดอกแค่นี้สามคู่สี่คู่
ส่ำนั้นล่ะ
ซ้ำนี่แม่เพิ่นว่าบ่คันคันแม่นคือแม่นเนาะครับแม่เพิ่นว่านี่งวดนี้ก็สองคู่ตอนเน้นนี่เลยบ่แม่แปดศูนย์นี่แปดกลับตัวนะไว้นำเด้อ
จ้า แม่นมัน เพราะว่าปลาดุกมันบ่มีเกล็ดยายว่า
อ่าปลาดุกบ่มีเจ็ดอ่าแม่เพิ่นว่าปลาดุกบ่มีเจ็ดต้องเป็นแปดเท่านั้น
แม่น แต่ว่ามันเป็นปลาซื่อเนาะ
บ่เป็นเก้าบ่แม่ปลาดุก
หือบ่อือ
บ่เป็นเก้า บ่เอาแคปหน้าจอแม่เพิ่นเน้นนี่แปดศูนย์นี่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์กลับตัวไว้นำงวดที่แล้วหกสี่มาสี่หกเอาเอาขอบคุณแม่ใบครับผมครับแม่ขอบคุณครับแม่พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ่ อ่าจ้า